ค่ะ <coughs> กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะคะ ท่านมีข้อสังเกต 2-3 ประเด็นนะที่เกี่ยวกับรายงานทั้งสองฉบับเนี่ยนะคะ เอาอันแรกก่อนที่เกี่ยวกับสตง.ตรวจเรื่องการเงินเนี่ยนะคะท่านมีคำถามนะ คำถามเนี่ยอยู่ในหน้า 5 นะท่านดูว่า เงินลงทุนของท่านเนี่ยลดลงนะปี 63 เนี่ยท่านมีเงินลงทุน 86 ล้าน แล้วก็พอ ปี 64 เนี่ยก็เหลือแค่ 12 ล้าน อันนี้ ก็ถ้าชี้แจงได้ก็ช่วยบอกท่านหน่อยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะ ท่านก็เห็นในหน้า ที่ 7 นะเงินบำเหน็จบำนาญคือค่าใช้จ่ายเรื่องบำเหน็จบำนาญเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะจากปี 63 2 ล้าน พอปี 64 เนี่ยท่านเอาตัวเลขกลมๆนะก็เป็น 5 ล้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะมีผลนะต่อในภาพรวมนะคะอันนี้ ในเรื่อง การเงินนะคะแล้วก็ดูแล้วงบประมาณที่ได้มาเนี่ยท่านก็เอาไปใช้ในเรื่องบุคลากรถึง 70% นะแล้วก็ operating cost 29% แล้วก็เหลือเงินลงทุนแค่ 1.39% นะคะ แล้วก็ไอ้เงินลงทุน 1.39% เนี่ยก็ลดลงจากเมื่อปีที่แล้วซึ่งลงทุน 3% ก็ลดลงเหลือ 1.39% ในขณะที่ งานของท่านเนี่ยนะการร้องเรียนเนี่ยมันมีมากขึ้นแต่ท่านเนี่ยสามารถที่จะดูแลเรื่องการร้องเรียนเนี่ยนะคะเมื่อกี้ก็ บอกมาว่าท่านสามารถที่จะดูแลได้แค่ 54% เมื่อกี้ตอนสตง.บอกว่า จะมีการเร่งรัดเรื่องการตรวจสอบเรื่อง outcome นี่คือ outcome นะต้องเข้าใจเลยนะไปเรียนท่าน ประจักษ์นะเนี่ยคือ outcome นะว่า outcome เนี่ยมันก็คือต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้งเอาผู้รับบริการเป็นตัวตั้งเวลาที่จะประเมิน outcome ไม่ใช่เอาตัวเองเป็นตัวตั้งเนาะก็คือต้องไปดูว่าคนอื่นเนี่ยเขามองเรายังไงเราให้บริการเป็นที่พึงพอใจมากน้อยเพียงใดนะคะอันนี้เป็นเรื่อง outcome ท่านฝากเอาไว้นะคราวนี้พอหันมาดูในเล่มสีชมพูนะ คือเล่มสีชมพูจริงๆนะท่านก็ไม่ค่อยจะได้ไป อ่านลงไปในรายละเอียดพวกนี้เท่าไหร่นะแต่ท่านพออ่านแล้วท่านก็รู้สึกเป็นห่วงนะเพราะว่า ทำไมท่านก็เลยเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นความลับ นะก็เพราะว่าเนี่ยมันต้องลับล่ะ นะเพราะว่าพอผลการประเมินเนี่ย มันกลายเป็นปัญหาที่เกิดจากการปฏิบัติงานของท่านเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการเงิน นะเป็นปัญหาเรื่องของ การที่เงินพับตกนะอันเนี้ยท่าน เนื่องจากก็อยู่ในพรบอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยแหละนะ เรามองถึงการใช้จ่ายงบประมาณในกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็พบปัญหานี้อย่างมากเลยนะก็คือเงินพับตกนะแล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างไม่เป็นไปตามแผนนะถ้าถามว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรมันก็เกี่ยวข้องกับพรบวินัยการเงินการคลัง ถูกไหมเมื่อกี้ท่าน อาจจะจำชื่อท่านไม่ได้นะคะที่ท่านเป็น ผู้แทนจากกรรมาธิการ เรื่องขององค์กรอิสระเนี่ยนะท่านพูดไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยท่านเห็นด้วยอย่างมากเลยนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยเวลาคนเขาร้อง เราเองต่อไปเนี่ยท่านก็ยังมีข้อเสนอถึงกรรมาธิการของท่านนะงบประมาณเหมือนกันว่าการที่เงินพับตกการที่การใช้จ่ายมันไม่เป็นไปตามแผนแสดงว่าอะไรแสดงว่าตอนที่ทำเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันมีความไม่พร้อมแต่จะทำไปก่อนเพราะนั้นก็จะไปกันเงินเมื่อไปกันเงินคนอื่นก็ไม่ได้ใช้เงินเงินก็พับตกนะอันนี้แสดงถึงความไม่มีประสิทธิภาพในการใช้เงินท่านฝากสตง.นะท่านต้องตรวจสอบให้มัน ถูกต้องชัดเจนพูดให้มันชัดชัดเจนเจนไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งนะก็คือท่านยอมรับว่าท่าน ทำไม่ถูกนะท่านก็ยังให้เครดิตนะว่า ก็ยอมรับล่ะแต่ข้อเสนอแนะเนี่ยท่านคิดว่ามันเบาไปเลยไปเร่งรัด ไปดำเนินการให้เป็นไป มันเวกอะนะท่านต้องบอกมาเลยท่านมีมาตรการ1 2 3 4 5อย่างไร นะเพราะว่าอันเนี้ยท่านพูดตรงๆนะถ้าสมมุติว่าเรามีการทำไอ้ PMQA จริงๆไอ้ PMQA เนี่ยท่านก็ไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกเพราะอะไรประเมินตัวเองใครเราจะไปประเมินตัวเองให้มันต่ำอ่ะนะแต่การประเมินตัวเองเนี่ยต้องมีเกณฑ์เลยเงินต้องไม่พับตกเกินกว่ากี่เปอร์เซ็นต์การจัดซื้อจัดจ้างต้องสามารถดำเนินการได้ภายในเงินงวดงบประมาณนะ เกินกว่ากี่เปอร์เซ็นต์คือถ้ามีตัวนี้ นะ ก็มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ล่ะนะเพราะนั้นท่านก็ฝากเอาไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็พอมีเรื่องร้องเรียนแล้วเราทำไม่ได้มากเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาล่ะนะก็อยากจะฝากไว้นะหน่วยงานที่เป็นหน่วยงาน ที่จะต้องเป็น role model เนี่ยมันก็มี pressure นะแต่เมื่ออาสามาแล้วก็ต้องพยายามทำให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ